เมื่อตาที่เบิกกว้าง พร้อมกับความมึนเมาและสับสน เหมือนหลุดออกจากสังคมที่วุ่นวาย อยู่ท่ามกลางความเงียบสงบ และผมก็ลุกขึ้นเดินไป เรื่อย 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 จนกระทั่ง ผมได้มาเจอหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง มีวิถีการใช้ชีวิตในแบบที่ผมไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน ผมได้เห็นชีวิตความเป็นอยู่ของคนในหมู่บ้าน คนแถวนี้ใช้ชีวิตกันอย่างพอเพียง ใช้ธรรมชาติให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุด ทำให้ผมสนใจใคร่รู้ ทุกย่างก้าวของผมรู้สึกได้ถึงประสบการณ์ที่พรั่งพรูรออยู่ข้างหน้า จนผมได้มาพบเจอกับคุณลุงท่านหนึ่ง
ลุงสวัสดีครับ ลุงครับที่นี่ที่ไหนครับ
ที่นี่บ้านศาลาแดงเหนือ เป็น บ้านของชาวมอญ มาจากหงสาวดี ก็มาตั้งรกรากอยู่ที่ศาลาแดงเหนือนี่
แล้วลุงใช้ชีวิตประจำวันยังไงอะครับ
ตื่นประมาณตีสี่ก็หุงข้าว พอสว่างก็ประมาณโมงครึ่งก็ไปใส่บาตร
อ่า
แล้วก็กลับมาก็หนึ่งโมงก็กินข้าว เสร็จแล้วก็ไปวัดไปอ่านหนังสือพิมพ์ แล้วก็เที่ยงก็กลับมาบ้านก็มากินข้าว
อ่า
พอบ่ายสามโมงก็เตรียมไปวัด ไปวัดแล้วก็สามโมงครึ่ง
คำพูดและความรู้สึกที่มากมาย ทำให้ผมได้พบกับมุมมองของชีวิต ทัศนคติ ที่แม้แต่ไดอารี่ของผม ก็ไม่สามารถบรรยายออกมาได้หมด อยากขอบคุณคุณลุงและหมู่บ้านศาลาแดงเหนือ ที่สอนให้ผมได้รู้จักคำว่า พอเพียง